สองเครื่องนี้ประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่นแปดพันเนี่ยราคาใกล้เคียงกัน แต่ผมจะบอกว่าสิ่งข้างในนั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือ ห้าหมื่น อย่างเครื่องเนี้ยมันจะเน้นที่ ซี พี ยู ที่เป็น ไอเจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เอฟ แล้วก็การ์ดจอ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ดังนั้นเนี่ยถ้างานไหนใช้ ซี พี ยู เยอะๆ เครื่องนี้จะเหมาะสม กลับกันอีกเครื่องหนึ่ง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ วันนี้นะครับ ซี พี ยู จาก ไอเจ็ด ลดลงเหลือ ไอห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ แล้วเอางบส่วนที่มันลดลงจาก ไอเจ็ด เนี่ยไปเพิ่มการ์ดจอกลายเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ดังนั้นเนี่ย สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเวลาที่คุณเล่นเกมเนี่ยเครื่องไหนจะเล่นเกมได้ดีกว่ากันคำตอบคือเครื่องนี้เพราะได้การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti และ ซี พี ยู ไม่แย่คือ ไอห้า สามสี่ร้อย เอฟ แต่ถ้าสมมติว่าทำงานเรนนง render ใช้ ซี พี ยู RAM เยอะๆ หนักๆ อย่างเงี้ย ไอเจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เอฟ จะแรงกว่า ไอห้า เยอะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องแล้วแต่ลักษณะการทำงานว่าสุดท้ายแล้วคุณให้ความสำคัญที่ตัว ซี พี ยู หรือว่าการ์ดจอนะครับลำพังเองนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ไอเจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เอฟ เนี่ยก็แรงมากกว่า ไอห้า สี่สาม